ยิงลงไป
<laughs> แตก
แหลกสลายไอเวน เฮียเอาหัวร้อนอีกแล้ว กูมีปืนชีวิตจริง
เวียดนามดู
กูกลัวจังเลย
เอ เอปืนอะไรวะมึงอย่าบอกปืนแก๊ปนะ
เอฟช็อปร้านเติม Robux ราคาเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพเติมเข้าไวมาก มีบริการกด game pass ทุก map มีกล่องสุ่มด้วย เริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้นเอง ของดีๆ รอท่านอยู่ สนใจติดต่อเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป นี่ละบ้านมันมันบอกมึงไปบ้านกูทำไม เดี๋ยวมาเผาบ้านมัน โอ้จะมาเผาบ้านกูไอ้เวน
มึงเข้าให้ได้ก่อน
เออมึงเข้าบ้านกูไม่ได้ก่อนเถอะระบบป้องกันหนาแน่น
ไหนเวียดนามอยู่ข้างๆมึง
มาวางแผนก่อน อย่าหัวเราะไอสัตว์ เรื่องนี้สำคัญมาก
มีวางแผนด้วย
เฮียมันมี4 คนแล้วพี่จาก2 คน แม่งมีวางแผนด้วยเว้ยวิชาการนะ นี่โดนไปที่ <laughs> มึงมีแผนเหรอธนพลเรียบร้อยแล้ว เอาไอ้นี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี่หว่า <laughs> คนละคนยิงคนละประเทศ
อังกฤษอังกฤษเป้าหมาย
ไปไหนบุกบ้านเมกิโกไหม
เม็กซิโก
ไม่คิดกู
<laughs> มึงบุกบ้านกูมึงจะได้อะไรถามจริงกูก็อยู่นี่นี่ เรารู้แผนไหนกูอยากดูแผนมึงละไอเวียดนามไอเงียน เอาสไนหนึ่งเหลือเราคนเดียวเราตายเอา <laughs> เหี้ยอะไรวะ ไอหมอนี่ประสบการณ์เยอะมากแน่ๆ <laughs> ขอ3 คนปกป้องอากาศยานเย็ดแค่มึงมาแบบ วิชาการอีกแล้วเรามี5 คนแล้วเย็ดแค่มาดิ มึงมาดิเวนไอสัตว์มึงมา ปั๊บปั๊บมันอยู่บนดาดฟ้าวะ
โอ้งานง่าย
ดาดฟ้าไหนว่าเวียดนามกูยังไม่เห็นชั้น3มันเลย <laughs> มาท่าเรือมันอยู่ไหนท่าเรือไหนท่าเรือไหน ปั๊บปั๊บปั๊บท่าเรือเวียดนามปั๊บปั๊บมันเอาเรือดำน้ำมาอีกแล้วปั๊บ
3 2 1นี่ไงเจอแล้ว
<laughs> มันยังไม่เข็ด
ตาย
มันยังไม่เข็ดมันยังไม่เข็ดปั๊บเรือดำน้ำมันยังไม่เข็ด ทุกคนเดี๋ยวไปรับนะไอ้ประเทศแปลกๆก็จะไปรับละ เฮียเอาหัวร้อนอีกแล้ว ตายขี้ ไอ้สัตว์ไอ้นั่นสัตว์เลย หัวร้อนไอ้เหี้ยหัวร้อนดิ ถึงกับหัวร้อนไปเลยทีเดียว นี่ตายไปหนึ่ง ไอ้อย่าร้องนะเว้ย ว่ารออยู่หน้าอะไร
เขาจะเอาเกมพี่
พบกันตรงไหนดีไม่เล่นละไอ้เฮียน่าจะออกเกมแล้ว
ท้อแล้วพี่ท้อแล้ว
ท้อแหละเวียดนามมันยังไม่ชั้น3สักทีเฮียยิงแต่มันตาย แป๊บหนึ่งเวียดนาม กูมีปืนชีวิตจริง
เวียดนามดู
กูกลัวจังเลย
เอ เอปืนอะไรวะมึงอย่าบอกปืนแก๊ปนะ
กูมีปืน
เฮ้ยขอเครื่องบินหน่อยขอเครื่องบิน
เด็กกี่ขวบว่ามีปืนเนี่ย
เฮ้ยเวียดนาม
ปั๊บขี่เครื่องบินมาหน่อยปั๊บ
มันอยู่เวียดนามมันอยู่เวียดนามแบบเยอะเลย สองคนสองคน
ไหนนี่อ่ะนี่อ่ะ
อยู่ท่าเรืออยู่ท่าเรือ
ถ้าเหลือพี่ไม่เป็นไรผมมีห่อ
ไหนวะ
ท่าเรือเวียดนามท่าเรือเวียดนาม
อ๋อ
ยิงลงไป
<laughs> แตก
แหลกสลายไอเวน มันเจรจากับไทยเฮียอะไรโอ้โหมึงวิชาการมากเลย
จาละเจ
โอ้โหโหดเกินเนี่ยแต่ละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว sniper กำลังไปแบบนึง
เอา minigun ไปสักอันหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืม
โอ้ยิงกากมากปั๊บ minigun อะ
ไม่เผื่อผมถนัดพี่
กระจายสัสๆเลย
เดี๋ยวผมถนัดเลย เอาไว้ประชิด
อย่างฮาอย่างปั่น